สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ เป็นธาตุดินนะคะ เจ้าชะตาตัวตนของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็น The Hermit นะคะ คนคนนี้จะต้องมีการศึกษาทางเรื่องของธรรมะ แล้วก็หาทางออกให้กับชีวิต แล้วก็อยากรู้ในสิ่งที่ตัวเองยังขาดตกบกพร่อง อยากเติมให้มันเต็มหาทางหาแสงสว่าง อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันยังไม่รู้เนี่ยเขาจะพยายามเสาะหาและให้มันรู้ให้ได้ว่ามันจริงมันเท็จยังไง เขาจะพยายามเสาะหา เพราะว่าในตัวของ The Hermit มันหมายถึงว่าผู้ที่ชอบอ่าน ผู้ที่ชอบปฏิบัติ ผู้ที่ชอบศึกษาใฝ่ธรรมะฝักใฝ่เกี่ยวกับเรื่องทางแสงสว่างให้ตัวเองได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะสงสัยจะปลีกวิเวกนะคะ เพราะว่าต้องหาแสงสว่างให้กับตัวเอง ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบได้แปดเหรียญ คนคนนี้เขาทำงานด้วยความมุมานะ ด้วยความคิดและความสามารถของตัวเอง แปดเหรียญเนี่ยทำมาด้วยความเหนื่อยยากเลยนะ ยังไงก็ทำด้วยความสามารถตัวเอง ไม่ได้ฉกใครมาไม่ใช่ ทำมาด้วยความเหนื่อยยาก ทำมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ยมันมากระทบเขาอย่างจังเลย แสดงว่าวันนี้เขาคงนึกถึงตัวเขาเองอะว่าทำมาเนี่ยมันเหนื่อยมากมากเลยเนี่ย แล้วมันได้อะไร มันถึงได้เป็นสัจธรรมขึ้นมาไงคะ เพราะว่าทุกคนนะนะคะที่เข้ามาใฝ่ธรรมะ หรือว่าใฝ่การเรียนรู้เนี่ยจะต้องเจอบทพิสูจน์ทุกๆคนนะ เขาต้องให้คุณรู้จริงอะแล้วคุณต้องทำจริง แล้วมันต้องเกิดมาจากสิ่งจริงๆอะค่ะ คำว่าจริงนะมันพูดง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของธรรมะคำว่าจริงเนี่ยมันจะดูใส ดูใสมันหาคำพูดให้คุณฟังไม่ได้นะ แต่คุณต้องสัมผัสมันด้วยตัวของคุณเอง ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเขาได้ราชินีถ้วย การรอบคอบ การเจรจา หรือว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ดูผู้หญิงคนนี้เขารัดกุม ดูผู้หญิงคนนี้เขามีความสามารถสูงอ่ะ เขารู้สึกปลื้มกับภรรยาเขา ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยได้แปดดาบ คนคนนี้นะคะ จะต้องติดปัญหาและหาทางออกไม่ได้ เหมือนมืดแปดด้านนะหันไปทางไหนก็ไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้เลย คือฟังอย่างเดียวอ่ะ ฟัง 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 แต่ว่าไม่สามารถกระดุกกระดิกไปไหนได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ต้องอยู่กับที่ อาจจะเคยโดนจำกัดที่มาก่อนว่าให้อยู่แต่ในตรงนี้เท่านี้ ระหว่างนี้อย่างเงี้ย ก็เหมือนการหลับตานั่งสมาธิอะฮะ มันก็จะนั่งฟังแล้วก็นั่งดูแลลมหายใจแล้วก็ดูร่างกายตัวเราไปอะนะคะ ต่อไปนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยเขาได้ราชาเหรียญเขาต้องเป็น ซี อี โอ หรือว่าตำแหน่งทางด้านการเงินสูงมากๆ เขามามีบทบาทในชีวิตของคุณนะคะ ต้องเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆเลย อาจจะมาทำงานกับคุณ หรืออาจจะมาเป็นผู้ support คุณก็ได้ ได้หมดนะคะ ไม่เกิน สาม เดือนถึง หนึ่ง ปี คุณจะได้ผู้ support ที่ดีมากๆเลยนะคะ โอ้โห ก็ดูราชาถือเหรียญอะต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ได้สิบดาบ อาจจะมีอาการเจ็บป่วยกระทันหันก็ได้ หรือให้ระวังโรคระบาดไว้ โชคร้ายกระทันหัน หรืออีกในหนึ่งก็คือการหักหลังกันเอง บางสิ่งบางอย่างมันต้องจบเราก็ต้องจบอย่าไปฝืนนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่เนี่ย เราลองดูซิอะไรมั่งที่มันแลแบบโอ้โหมันไปไม่รอดแล้ว อันไหนที่มันไม่ไหวอ่ะเราต้องจบไปเลย จบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ทำสิ่งที่มันดีที่มันถูก แล้วก็ปัดเสนียดจันไรอาบน้ำมนต์ล้างให้มันเรียบร้อยพรมลงไปเผื่อร้ายมันจะกลายเป็นดี ต่อไปนะคะ ปัญหาที่เขาอยากแก้ไขเนี่ยเขาอยากแก้ไข The Star เขาบอกมันก็มองโลกดีเกินไป มองแต่สิ่งที่มันดีไปหมดเลย มันไม่ได้ดีอย่างนี้ทุกอย่างหรอกเขาว่าอย่างนี้นะ ความคิดของคนเราห้ามไม่ได้นะคะ เขาจะมองโลกในแง่ดี หรือจะมองโลกในแง่ร้ายเนี่ย ถ้าเราจะแก้ไขคนที่มองโลกในแง่ดีแทนที่เราจะไปบอกเขาว่าเออเนี่ยมันมีทั้งดีและร้ายแยกออกมาให้เห็นเลยว่าอันเนี้ยดีผลลัพธ์มันเป็นยังไงและร้ายผลลัพธ์มันเป็นยังไง ก็เราก็เท่ากับออกมาให้เขาเห็นสิคะเขาคิดบวกมันดีอยู่แล้วสังคมเรามันจะได้เจริญเจริญเนี่ยฮะมีคนคิดบวกเยอะๆถ้ามีแต่คนคิดลบเนี่ยตายเลยแต่นี่กลับไม่ชอบไม่อยากจะให้มีคนคิดดีก็เขาเป็น The Star ก็ดีแล้วเขาอยากจะดังก็ให้เขาดังไปก็แล้วแต่ให้ความฝันที่เป็นจริงกับเขาไปต่อไปนะคะแนวทางแก้ไขมาได้ห้าไม้เท้าไอ้ความขัดแย้งไอ้ดีไอ้ชั่วอะไรเนี่ยให้คุณเนี่ยระงับซะแล้วเดี๋ยวมันต้องระงับที่จิตใจเพราะว่ามันคือการแข่งแย่งชิงดีการที่เราต่อสู้มาตลอดการที่จะเอาชนะมาตลอดมันอยู่กับสังเวียนมาตลอดนะคะพอถึงเวลามันเห็นคนคิดดีมันก็รู้สึกโลกนี้มันไม่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความรู้สึกว่าแหมฉันอยากจะแก้ไขไอ้คนคิดดีนะมันก็คิดดีเกินอย่างเงี้ยค่ะคือทำไมไม่คิดตรงกลางมั้งว่ามันจะคิดดีอะไรไปไหนวะโกงมันก็ยังมีโกงอยู่คิดว่าไม่โกงไม่โกงอยู่นั่นไม่ใช่หรอกค่ะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกกว่านั้นเราไม่รู้ไงคะแต่เราอย่าใช้อารมณ์เป็นหลักไงคะเมื่อเราใช้อารมณ์เป็นหลักมันจะพังไงคะต้องติด Hermit นี่ไงคะเพราะว่าที่เราต้องเป็น Hermit เพราะเราอยากจะรู้เราอยากจะปลด ความร้อนของเราในจิตใจให้มันออกไปใช่ไหมคะณวันนี้คนคิดดีมีก็รู้สึกแบบว่ามันคิดดีเกินไปมันดีเกินไปอ่ะฉันรำคาญฉันเบื่อไอ้แบบว่าอะไรมันก็ดีอะไรมันก็ดีอะไรมันก็ดีไปหมดเลยอ่ะมันไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยมันต้องรู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันมาลักษณะเนี้ยมันโกงแนวทางแก้ไขก็ว่ามันขัดแย้งกันคุณต้องจัดการเรื่องการขัดแย้งภายในใจคุณก่อนเมื่อคุณจัดการเรื่องการขัดแย้งนะคุณจะมองเห็นในมุมที่คุณจะมาแก้ไขหรืออีกในหนึ่งก็คืออยากแก้ไขให้คนที่มันนุ่งน้อยห่มน้อยหรือว่าไม่รักนวลสงวนตัวแต่ว่าสังคมเรายังอยากจะมีอยู่ไงฮะมันก็เลยแก้ไขยากลำบากนิดหน่อยหรือว่าจะแก้ไขสิ่งที่มันเป็นความฝันของหลายๆท่านที่อยากเป็นดาวก็อยากจะให้มันไปทำอย่างอื่นซะที่มันมีสาระมากกว่านี้แนวทางแก้ไขก็เลยบอกว่าช่วงนี้มันไม่เหมาะหรอกถ้าเราทำอะไรไปตอนนี้มันจะมีแต่สิ่งที่ขัดแย้งกันไปยิ่งทำให้มันหนักขึ้นไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นให้ความรู้เยอะๆมันจะไปช่วยทำให้สิ่งที่อะไรไม่ดีต่างๆมันก็จะค่อยห่อหุ้มไอ้ที่บอกว่ารู้รู้คุณดูการกระทำกันแล้วกันว่ารู้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองแล้วเออคนนี้มันรู้ไม่จริงนี่หว่าเราก็ให้ความรู้จริงๆกับเขาไปสิคะให้รู้ว่าไอ้ความรู้จริงๆเนี่ยมันคืออะไร สิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันคืออะไร สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือไม่ ตอนนี้ไม่เหมาะที่เราจะไปนั่งขัดแย้งกัน หรือว่าไม่เหมาะที่จะไปเปลี่ยนอะไรที่มันกระทันหัน มันต้องค่อยๆเราไปจำกัดให้เขามานั่งฟังเราไม่ได้ นอกจากว่าบุญสัมพันธ์กับเขากับเราเนี่ยมีร่วมกัน แล้วเขาจะตื่น เมื่อนั้นนะคะมันถึงวันที่ฟันเฟืองเราได้เริ่ม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราเปิดไปแล้วอะไรแล้วเขาก็ไม่เคยได้ฟังเรา ฟันเฟืองนั้นเรายังไม่ได้เดินกับเขา เพราะเราไม่มีบุญสัมพันธ์กับเขา แต่ไม่ใช่บอกว่าจะไม่มีเวลาไงฮะ เมื่อไหร่ที่มันมาถึงมันจะมาทันทีเลย ไม่ต้องไปกังวลมัน เพียงแต่เราตั้งใจทำไปเลยค่ะ ทำสิ่งที่ดีๆไว้ทำไปทำไป ไม่ต้องกลัว เขาก็จะต้องได้รับรู้เข้าสักวันหนึ่ง เอาเถอะนะในตระกูลเขาอ่ะมันไม่มีเขาคนเดียวหรอกมันยังมีเต็มไปหมดอย่างน้อยๆเดี๋ยวลูกหลานเหลนเขาก็ได้ยินสิ่งที่เราเคยพูดพูดพูดไว้เขาก็จะเอาไปใช้กันเองล่ะค่ะไม่ได้เขาก็ได้รุ่นลูกรุ่นหลานเขาไปตัวที่คุณคิดอยู่ในใจเนี่ยคุณบอกว่าสงสัยมันทำไม่ได้หรอกมันต้องหยุดนิ่งๆไปใช่ไหมมันต้องรอจังหวะใช่ไหมใช่ค่ะมันรอจังหวะทุกสิ่งอย่างรอจังหวะเราทำสิ่งที่เราทำได้นะคะตอนนี้ไม่เหมาะที่จะไปแก้ไขอะไรที่เป็นสิ่งดีๆอ่ะให้มันมีไปแล้วเราก็มาเพิ่มพูนตัวอื่นต่อไปแล้วคุณก็ไปทำบุญทำทานซะเพราะว่าตัวเนี้ยมันขึ้นในราศีมังกรอีกแล้วนะคะเป็นตัวของหกเหรียญให้บริจาคให้ทำบุญให้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ไร้โอกาสตอนนี้ให้สะสมบุญกุศลไปก่อนแล้วก็หาธรรมะเข้าตัวไว้เยอะๆเราทำบุญอย่างมีสตินะคะบางอย่างที่พูดในคลิปอาจจะไม่ตรงใจกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านออร่าก็กราบขออภัยไม่มีเจตนาตำหนิหรือกล่าวโทษผู้ใดนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับ AURORA TAROT ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ